สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในประเด็นของคำว่าฐานานุรูป ฐานานุรูปเนี่ย คืออะไร และมันมีความสำคัญอย่างไร ฐานานุรูปตามกฎหมายเลยนี่ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ บิดาได้รับเงินเดือน 15,000 บาท บุตรที่บิดาผู้นั้นเลี้ยงดูเนี่ยก็ต้องเลี้ยงดูตามฐานานุรูป ก็คือเรียนโรงเรียนเท่าที่เงินต่อเดือน 15,000 บาทจะจ่ายไหว ถูกไหมครับ ฉันใดฉันนั้น บุตรจะเลี้ยงบิดามารดา ถ้าบุตรได้รับเงินเดือนเดือนละล้าน แต่กลับให้บิดาไปอยู่ในสภาพที่ บ้านจะพังไม่พังแหละ ก็แปลว่าเลี้ยงดูต่ำกว่าฐานานุรูป พูดถึงคดีละเมิดบ้าง เพื่อที่จะได้เห็นภาพกัน ในกรณีที่ ยกตัวอย่างก็ได้ อย่างผมสมมุติว่าผมได้รับเงินเดือนเดือนละ 15,000 บาท ผมขับรถยนต์ไปประสบอุบัติเหตุขาหัก ผมต้องพักรักษาตัว 6 เดือน ผมสามารถผมเป็นทนายด้วย ผมจะฟ้องเรียกค่าเสียหาย นอกจากค่ารักษาพยาบาลนะ อาจจะเป็นค่าชดเชยรายได้ค่าอะไรต่างๆ นานา 6 เดือนเนี่ยผมสามารถฟ้องเขา3 ล้านได้ไหม คำตอบก็คือฟ้องได้ครับ แต่ ศาลไม่ให้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเกินฐานานุรูป ฐานานุรูปเนี่ยไม่ใช่ค่ารักษาพยาบาลนะ แต่เป็นอาจจะเป็นเรื่องค่าขาดประโยชน์ ค่าขาดที่ไม่สามารถทำมาหาได้ นะครับ ส่วนค่ารักษาพยาบาลถ้าคุณจะรักษา3 ล้าน 5 ล้านตามที่หมอสั่งตามที่สมควร อันนั้นคือความเสียหายที่แท้จริง ไม่ใช่ฐานานุรูป นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกว่าฐานานุรูปเนี่ย กับความเสียหายที่แท้จริงมีใบเสร็จเนี่ยมันแยกกัน คุณเงินเดือน 15,000 ถ้าคุณจะเรียกค่าขาดประโยชน์ ผมทำงานไม่ได้ 6 เดือน ก็แปลว่าคุณจะต้องเอา 15,000 บาท คูณ 6 เดือน นั่นคือความเสียหายที่แท้จริง ที่คุณไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ถ้าคุณไปเรียก3 ล้าน 5 ล้าน แปลว่าอะไร แปลว่าคุณจะเสียค่าธรรมเนียมศาล ฟรีๆนะครับ ซึ่งมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย นะครับสำหรับวันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยใน กับคำว่าฐานานุรูปก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ